เหมือนกำลังเหมือนกับมันกำลังจะแตกออกมาเออเออ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Survival หนึ่งจุดสิบเก้า
เก้า
ไอ้โคผิดจังหวะก็อยู่กับผมไปครับ
บีครับ
วันนี้น่าจะอยู่ที่ตอนอ่อสิบสี่หรือ สิบห้า เราก็ไม่รู้นะฮะเราเดินในเรื่องมานานมากแล้วครับเราก็ยังตามหาลุงเหมียนไม่เจอด้วยล่าสุดก็ไปเจอไอ้ซอมบี้ตัวนั้นแต่ก็ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่เพราะหายไปแล้วเดี๋ยวเราไปนอนให้เช้าก่อนนะไป สวัสดีครับลุงหมวน วักเล่วักเล่เอ้าหมวนลุงหมวนเป็นคนจีนเหรอ เปล่า เออนี่ สถานที่ที่พวกเจ้าให้พวกเราใช้เนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะทุกคนมีอาชีพมีการมีงานทำดูสิครอบครัวของเรานี่เจริญรุ่งเรืองดีจังเลยนี่ถ้าลุงเหมียนอยู่นี่ลุงเหมียนจะยังไงเนี่ยลุงคิดว่าไง นั่นนะสิ
ภูมิใจ
อืมภูมิใจใช่ฉันคิดว่าเหมียนก็น่าจะภูมิใจมากๆนะเพราะก่อนหน้าเนี่ยพวกเราแทบไม่มีเป้าหมายอะไรเลยอยู่ไปวันๆเรื่อง Deep Dark ที่ลุงหมวนว่าล่ะเจอหรือยังอ่ะยังไงยังไง Deep Dark เหรออืมฉันลองไปสำรวจแล้วอะนะแต่ก็ยังไม่เจอมันเป็นสถานที่ที่ลึกลับมากๆมันคงจะยากหน่อยนะฉันขอเวลาอีกสัก สามสี่ วันได้ไหมได้ครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าคือเข้าใจอ่ะเพราะผมก็ไปหาเองตอนนั้นคือขุดกันเหนื่อยมากเลยใช่ไหมเธอ
ใช่
ไปเจออะไรว่าครับบอกบอกบอกลุงเข้าไปไปเจออะไรบ้าง
ไปเจอผลไม้ ไปเจอผัก ไปเจอ ซาแมนเดอร์ด้วยนะแล้วก็เจอเอ่อเจอหิน
อืมอืม อืม
เจอแร่
อืม
เจอทองเจอ iron เจอ
อืมอืม อืมอืม
ต้นไม้เจอไม่ห้ามด้วย
อืมอืม ของที่เจอนี่มีแต่ของ normal เท่านั้นเลยนะ common นะ common รู้จักปะ
อ๋อ แล้ว hard hard นี่อะไรอ่ะ
hard hard นี่มันต้องเจอมังกรนะรู้ปะ
มังกรไม่มีอยู่จริงจะเจอได้ไง
มีสิไม่รู้เรื่องซะแล้วมันมีมังกรนะที่โลกแห่งเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่มันมีเรื่องเล่าด้วยนะแต่ฉันไม่อยากเล่าตอนนี้นะอยากให้เล่าไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเมา
เออสิบแปดบวกนะเราเนี่ยโตยังอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
แก่
เจ็ด
โคตรแก่ โอ้ยเฮ้ยเธอไปตีลุงเหมียนไหมไอ้ลุงหมวน ลุงหมวน เป็นไงไหมเธอไปตีลุงหมวนทำไมเธอเป็นราชินีนะ
ว่าแกอะ
เธอเป็นราชนีนะเธอ
ว่าคนภาคก่อนเลย
<laughs> คนมาอะไร เอ้านั่นไงลุงหมวนหายเลยอยู่นี่อยู่นี่เอ้าก็อยู่ในบ้านนี่โอ้
โอ้
เออ
ตาถั่ว
อืม ว่าแต่ช่วงนี้จะทำอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่าระหว่างที่พวกฉันหา Deep Dark ให้นะยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวผมขอไปสำรวจตรงข้างๆก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะไปเถอะเป็นไงกันบ้างฮะ ไหนดูซิ มีของอะไรให้แลกบ้าง อุ้ยอันนี้น่าแลกนะเรามี emerald ป่ะเธอไปหา emerald สิถ้าเราจะเอา emerald เยอะๆอ่ะมันมีวิธีก็คือเอาพวกพืชผักไปแลกกับเขาอ่ะเรามีของเยอะไหมอ่ะพวกแครงแครอทอะไรเงี้ยมีไหม
อืม ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะนี่ไง มีแตงโมมีเนื้อซอมบี้อยากผลิตอาหารเยอะๆจังเลยอ่ะสักวันหนึ่งเราน่าจะทำได้เนาะ
ได้ถ้าเราไปนรกแล้วเอาหัวกระดูกมา
โอ้โหมันก็เป็นระบบ manual ปะ ถ้าเธอไม่ทำเธอก็ต้องคือคือถ้าวันไหนเธอไม่ไปทำงานตรงนั้นน่ะผลผลิตมันก็ไม่เกิดเข้าใจปะมันต้องเป็นแบบว่า
ฮะ
passive income อ่ะ ทำทีเดียวปุ๊บแล้วก็เงินรายได้เข้าเรื่อยๆอะไรเงี้ยโอ้ไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไงอะครับ
<laughs> โอเค ขอแลกของหน่อยครับ ยี่สิบเอ็ดก้อนเลยเหรอ อันนี้ติ โอ้โหแลกไปแล้วเลเวลขึ้นนิดเดียว ต้องมี emerald เยอะๆเธอ
จะไปทำอะไรอะ
อืมถ้าจะให้ได้ง่ายก็คงมีวิธีเดียวแหละทำฟาร์มพืชผักสวนครัว
เธอจะไปแลกอะไรอะ
เขาอยากได้อยากให้ไอ้ merchant ที่เป็นก็เรียกอะไร blacksmith อ่ะมันเลเวลสูงๆพอมาเลเวลสูงแล้วมันจะมีของดีให้เราแลกไง มีให้แลกไหมครับ นี่ไง พอแลกแล้วเขาก็เหมือนกับ level up นะแต่พอ up แล้วก็ยังไม่มีของใหม่ให้แลกอาจจะต้องรอเขาอ๋อนี่ไง up แล้ว ว้าวคือคือเคยเย่สวย
เธอมีอาหารให้เขาปะ
มีมีมี
เขาไปแลกหมดแล้วเขาไม่มีอะ
อ้าวเห็นไหมก็บอกแล้ว
เฮ้ยมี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 
เออ สวัสดี
เฮ้ย
ลุลุ ลุงเหมียนเหรอใช่แล้วฉันคือเหมียนเองไม่ได้เจอกันนานเลยนะเฮ้ย
เหมียน เฮ้ย
เขาตามหากันในแซดไปหมดลุงรู้ปะเนี่ยเออรู้
ลุงเหมียน
รู้ได้ไงอ่ะ มีมีจิตสัมผัสนิดหนึ่งเออเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอ่ะสบายดีป่ะฉันไม่ได้กลับมานานแล้วโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยนั่นเนี่ยระหว่างที่แบบลุงไม่อยู่เนี่ยมีเรื่องเยอะมากผมไปตามหาลุงทั่วไปหมดเลยล่าสุดไปตรงเหมืองลึกๆตรงนู้นน่ะแล้วคือลึกมากแล้วผมไปเจอเอ่อ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
เอ พี ซี ตัวนึงอ่ะมันกลายเป็นซอมบี้ด้วยผมก็คิดว่าลุงแต่พอกลับไปอีกทีก็หายไปแล้วตอนแรกว่าจะเอายาไปช่วยอ่ะมรอไม่รู้นะฉันจำได้ล่าสุดฉัน ลงไปในถ้ำลึก แล้วก็จำอะไรไม่ได้แล้วก็มาโผล่ที่นี่ไม่น่าจะใช่นะลุงลุงหายไปโอ้โห
อืม
สิบ สิบอะไรเธอ
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ลุงหายไปสิบนาทีเลยนะลุง
สิบไม่ใช่สิบวันสิบนาทีอะไรสิบวันไม่รู้สิรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะอยู่ดีๆก็มาโผล่ที่นี่อ่ะเฮ้อ
อะลุงสะอึกก็เอาน้ำไหม ไปหาน้ำให้ลุงปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
ฮะ
เออ เออ เออ
ลุงลุงเป็นไรลุงเออเออลุง
เออ ลุง เออ เออเฮ้ยเฮ้ยลุง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลุงเหมียนอุ้ย แล้วแล้วทำไม
อุ้ย โอ้
เมื่อกี้มืดอยู่เลยอะเช้าอีกแล้ว มืดอีกแล้ว
เออเออเอ้ยเอ้ยไม่อยากแกหยุดหยุด
เฮ้ย โอ้ เอ้ยนี่ฉันเป็นอะไรเนี่ย
อย่าเดี๋ยวแกเขาไปฉีดโบก่อน
นี่ฉันเป็นอะไรโอ้ยอย่ามาห่วงเรื่องแก่ดิเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เธอแก่ลงนี่นี่ฉันเป็นอะไร รู้สึกปวดหัวรู้สึกปวดหัวโอ
เป็นเอ็นพี ซี ตอน พาราไหม้คะ
โอ้ยเธอนี่เล่นจังเลยนะเนี่ยลุงเขาจริงจังเนี่ยเออเออ
โอเค
เออเหมือนกำลังเหมือนกับมันกำลังจะแตกออกมาเออเออ อ่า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  พวกเจ้าคงสงสัยสินะว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ อ่าอ่าเหมียนได้กลายร่างไปมาก่อนและฉันก็ได้ควบคุมร่างเหมียนเอาไว้แล้ว ฮะ จะจะบอกนะว่า จริงๆแล้วนะฉันจะบอกเรื่องราวเล็กๆให้ละกันเป็นบุญหัวกับพวกแกนะ เอ็น พี ซี พวกนี้นะมันมีพลังงานเวทมนต์อยู่เยอะมากๆฉันก็เลยจะต้องกินมันแล้วเอามาเป็นพลังงานให้กับตัวเอง ใช่เหรอ แล้ว เอ็น พี ซี เหล่านี้เนี่ยนะ ฉันก็ฆ่าทิ้งหมดแล้ว <laughs> เหลือที่นี่เป็นที่สุดท้าย แล้วที่ลุงเมียนหายไปนี่ก็เพราะเรื่องนี้เหรอเนี่ย <laughs> ใช่แล้วเหมียนนั้นแตกต่างจากคนที่นี่ฉันก็เลยต้องควบคุมและใช้พลังที่เหมียนมี และฉันก็จะเผาทำลายที่นี่ให้หมด <laughs>
แกแกส่งลูกน้องมาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ เออ
อุ้ยทำมาก่อน
เออ
หลบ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 
เออ
เร็วเร็ว
ไปเร็ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา หลบใต้บ้านก่อนใต้บ้านก่อนอุ้ย ทุกคนทุกคนโอ้โหไม่มีใครตื่นเลย
ทุกคนตื่นตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลและลุ่มหลง
ไม่หรอ ลุง ลุงหมวน
ตื่น
ลุงหมวนอยู่ไห่น
ตื นทุกคนตื่น
โอ้โหมันเผาใหญ่เลย มันเผาบ้านเราใหญ่เลยเธอ
ไม่นะบ้านที่เราสร้า
เดี๋ยว
ง
ลุงหมวนลุงหมวนตื่นว่าไงว่าไงลุงหมวนตอนนี้บ้านเราโดนทำลายแล้วเนี่ยฮะ อย่าเพิ่งนอนลุงเนี่ยลุงได้ยินเสียงไหมโอ้หรือว่าหรือว่าจะเป็นมังกร ใช่ลุงมังกรมังกรดำด้วยนะ
มังกรไม่มีอยู่จริง
มันมีตัวเบลเลอร์เลยโอ้หรือว่าหรือว่าคำทำนายจะเป็นจริง คำทำนายอะไรอะลุงเขาว่ากันว่าจะมี
ทำไม
เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งที่มีพลังงานเวทมนต์ แล้วมันจะโดนครอบงำโดยวิญญาณของมังกรดำ แล้วมังกรดำพวกนั้นจะเข้ามายึดร่าง เอ็น พี ซี และทำลาย เอ็น พี ซี ทั้งหลายให้หมดสิ้นแล้วดึงพลังนั้นไปใช้เป็นของตัวเองจริงเหรอฮะมันเรื่องจริงเหรอลุงฉันว่าใช่แต่ว่าตอนเนี้ยพวกเจ้าเอาไปหาสถานที่หลบภัยกันก่อนนะแล้วเราค่อยมาเจอกันเดี๋ยวฉันจะจัดการเหล่า เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่นี่ให้หมดก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ตรงหน้าเลย เอาเลยเธอสู้เลย ไปเร็ว ทุกคนตื่นตื่นตื่น ปลุกปลุกเร็วปลุกปลุกปลุก
หนี
ตื่นตื่นตื่นเร็วไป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 โอ้ยพังหมดแล้ว
ทุกคนหนี เธอรีบไปเถอะ
อุ้ย ไปเร็วไปเร็ว
เธออยู่ไหนอะ เธออยู่ไหน
เร็ว ข้างใต้ อยู่ข้างใต้นี้
เธอลงล่างเหรอ
นี่เธออยู่ไหน
ไหน
เธออยู่ไหนอะนี่เร็ว เฮ้ยคนใหญ่แล้ว
เออ
คนใหญ่แล้วเร็วเร็ว
เร็วขุดขุด
เอ้าขุดเฮ้ยละเฮ้ยเฮ้ยจะบุยเฮ้ยจะบุดเฮ้ยจะบุด
เอ้ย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 
พวกเราน่าจะรอดแล้วนะเสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะ ยังมีเสียง เอ็น พี ซี อยู่เลยอ่ะ อุ้ย เช้าแล้วเธอ โอ้
ฮะ
โอ
เฮ้ย้ เฮ้ยยังมีเสียงอยู่
โอ้
อะ
โอ้โห จะซ่อมยังไงไหวเนี่ย
เละหมดเล ย
อุ้ยไป
ไม่นะ
ไปดูลุงหมวนก่อนดีกว่าเธอ
อุตส่าห์ทำ
เฮ้ย
ไอ้มังกรฝาก
ไว้ก่อนเถอะนะฉันอุตส่าห์ทำฉันจะแก้แค้นนาย
เดี๋ยวแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ฆ่ามังกรแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ฆ่ามันเลยอ่ะ
คอยดูแล้วกัน เราต้องเก็บตัวเองไว้ดูค่าที่
เอ้ยเป็นไรนะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไอเฮ้ย
เราต้อง รวบรวมพลังก่อน
เธอลุงโอ้ย
แล้วค่อยจัดการมัน
เธอโกเลมมันตีเขา
ก็เธอปกป้องหมู่บ้านได้ไม่ดีมันเลยจัดการเธอยังไงล่ะเอาไงดีเนี่ยโกเลมคงจะโกรธมาทุกคนแล้วเนี่ย
มา โอ้
โอ้ยปิดประตูอัดหน้าอีกแล้ว
ลุงหมวน โอ้
มึงเอ้ยมันเทม
โอ้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
หลัวบ้านฉัน ฉันจะเปิด
พี่น้องของฉันเหลือกันอยู่แค่นี้แหละ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว ที่ยิน
เอาละไหนๆก็เกิดเรื่องขึ้นแล้วฉันจะเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดนะนี่คือเรื่องราวของมังกรดำ เธอก็รู้เบื้องต้นอยู่แล้วว่ามังกรดำนั้นมันจะกินพลังงานจาก เอ็น พี ซี และเอาไปเป็นพลังงานของตัวเอง ซึ่งตอนนี้หลังจากที่มันกินเสร็จแล้ว มันจะกลับไปโลกที่ชื่อว่า The End The End ผมรู้จักอยู่ฮะ มันเป็นสถานที่ที่เราต้องใช้อะไรนะ ดวงตา Ender ผสมกับ blaze แล้วก็ปาไปเพื่อที่จะไปเจอประตูทางเข้าใช่ไหมครับ ใช่ที่นั่นแหละ เรื่องราวของโลกนั้นนะมันช่าง deep dark ซะเหลือเกิน หรือว่ามืดดำ พวกเจ้าต้องไปฆ่ามันที่นั่น เพราะจะคิดว่ามันน่าจะรู้สึกว่าพลังงานของ เอ็น พี ซี นั้นยังไม่หมดไป มันก็จะกลับมาฆ่าพวกเรา จริงเหรอฮะ แล้วถ้าเกิดผมฆ่ามังกรดำแล้วลุงเหมียนจะไม่ตายด้วยหรอ เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้นะ มันเก่าแก่มาก ฉันยังไม่เกิดเลย ดังนั้นเหมียนจะตายหรือไม่ตาย ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าทั้งสองคน ไงอะ
ไม่รู้ว่าทำไมขึ้นอยู่กับเราล่ะ
ในตำนานยังกล่าวไว้อีกว่าจะมีผู้กล้าทั้งสองคน มาคอยกอบกู้โลกใบนี้ เฮ้ยพล็อตเรื่องเหมือนหนังดิสนีย์เลยลุง นี่มันไม่ใช่พล็อตเรื่องนะ นี่มันเรื่องจริง อย่ามาทำเป็นเล่นกันนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปเคกหัวทิ่มเลย ปกติลุงจะไม่ก้าวเกี้ยวกาดนะ แต่รอบนี้ลุงดูเกี้ยวกาดผิดปกตินะ
โอ้ยเขาโกรธดิเขาโมโหดิ
ก็ก็
ประชาชนตายไปบางส่วน
นั่นนะสิมันจะไม่โกรธได้ยังไงเรา มันเรื่องเนี่ยดูสิหมู่บ้านพังเละเทะไปหมดเลยไม่เห็นเหรอ ลุงเหมียนจะอยู่หรือจะตายก็มันก็ต้องเสี่ยงดูสักครั้งอะนะ ได้ครับลุง เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เองแล้วที่เหลือลุงก็บูรณะหมู่บ้านไปก่อนนะ อืม ก็ต้องฝากพวกเจ้าทั้งสองคนอยู่ดีแหละ พวกเราไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้ว แค่อาศัยอยู่ก็เหนื่อยเกินพอแล้ว ทำไงต่อละงานเนี้ย พังหมดเลย
โอ้ยเขาโกรธกันแล้ว
โอ้เละเลยโอ้ยตรงนี้ยังเหมือนใหม่อยู่เลย โอ้ยยังไม่ใหม่ครับพังหมดเลย
โอ้ต้นไม้
โอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
อะไรอะ
บ้านนี้ก็โละทิ้งอยู่แล้วอ่ะ
แล้วบ้านเราอะ โอ้โห
บ้านเรายังอยู่ดี
โอ้โห นี่ไม่เรียกดี
ฮะ
ดี
ฮะ
ไม่นะ ไปดูด้านในดิ
ไม่นะทำไม
ไม่
ชีวิตล่มสลายแล้วลาก่อนนะเธอ
ไปไหน
เขาไม่อยู่แล้ว
อย่าไปไหน
บ้านที่เขาเคยสร้าง
ขึ้นขึ้นมาก่อน มันบูรณะใหม่ได้
อารยธรรมที่สวยงาม
เอ็กซ์ลอด เอ็กซ์ลอด
เอ็กซ์ลอดเอ็กซ์ลอดจะมีอยู่ชีวิตอยู่ไหม
โอ้ยยังอยู่ดี โอ้ โอเค
อืมอืม อืม
เป็นไร
แขนแขนแขน มังกรอย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะตบตบตบ
โอ้ยใจเย็น
ใส่กว่า
ใจเย็น แล้วตอนเจอทำไมไม่ไปตบ
เสยหน้าเสยคางเตะ
ตอนเจอเมื่อกี้ทำไมไม่ไปตบ
อืม ตอนนั้นหิว
<laughs> อะไรนะ
ตอนนั้นหิว
หิวแล้ว
หิวแล้วมันแบบไม่มีแรงตอนนี้มีแรงแล้ว
หรอแล้วแล้วกินไปแล้วเหรอถึงมีแล้ว
อย่าให้เจอนะมาเลยมาเลย
โอ้ยที่ไม่อยู่นี่เก๋าเหลือเกินคงมีทางเดียวแหละที่เราต้องไปฆ่ามันในดีเอน่ะไม่งั้นมันก็ออกมาเผาบ้านเราอีกถึงเราจะซ่อมบ้านไปยังไงมันก็ออกมาเผาหรือว่าทำลายจนหมดบ้านอยู่ดีเขาว่านะกลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือเราต้องบุกไปหามันก่อนแล้วก็ฆ่ามันทิ้งซะที่นั่นเลย
ใช่แล้วเราต้องยอมจำนนอยู่บ้านแบบนี้ไปก่อน
งั้นต้องเริ่มจากการที่หยิบ
เขา
Ender Pearl มาแล้วก็ผสมกับ Blaze เธอเก็บ
เออ
Blaze ไว้ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
ตู้ยา
เธอเขามีอยู่แค่สิบเม็ดเองอ่ะมันไม่พอดิโอเคงั้นเดี๋ยวภารกิจพวกเราตอนนี้ต้องรีบต้องทำเวลาเลยลงไปหาอุปกรณ์ในนรกแล้วก็รีบกลับมาเพราะไม่รู้ว่ามังกรจะมาอีกเมื่อไหร่แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้มันมาเลยอ่ะ
เตรียมอาหาร
ไปเธอเตรียมอุปกรณ์เสร็จยัง
อืม
อุ๊ย อุ๊ย เธอโกเลมมันยังโกรธเขาอยู่เลยอ่ะมันฆ่าเขาทิ้งเลยอ่ะ
ก็เธอไม่ปกป้องหมู่บ้านให้ดีๆ
ไม่ปกป้องอะไรก็ช่วยกันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเขาตามง้อแป๊บนึง
ทำไง ง้อยไปสิ
ดีๆกันนะดีๆกันนะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ อูตาแดงแป๊ดเลยเนี่ย
<laughs> เออ
เธอมาเอาชุดเอาเมล่อเอมาล่อไปเก็บด้วยเดี๋ยวหาย
เนี่ยมันพยายามจะฆ่าเขาอ่ะเธอดูดิ เนี่ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวเขาง้อให้แป๊บนึง ค่ะ
เธอ
เป็นอะไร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 ติ
อุ้ย อุ้ย โอ้โหจังอ่ะ
อืมอืม
ขอของหน่อย
เหนื่อย
โอเคไป
Let's go
อันดับแรกไปจัดการ อันนี้ก่อนครับ อะไรเนี่ย Ender Dark Ender Enderman เนี่ย
ไมเกรนขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ
acting เยอะ
เขาคิดว่ามันน่าจะไม่ยากอ่ะเพราะว่าเขามีดาบ looting อยู่ไงดังนั้นมันก็เลยชิลอยู่ขอแค่เจอ Enderman ก็พอละ
งั้นเธอไปคนเดียวได้ใช่ป่ะ
ได้อยู่เธอจะไปหาแบดเหรอ
โอเค เปล่าเขาจะยืนเฉยๆ
โอ้โหช่วยเขาดิช่วยเขาหาก็ได้แต่เธอแต่เธอให้เขาตีนะเนี่ยเจอละ
หยอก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  งี้เธอ looting สามถ้าไปตีแบทก็ได้เยอะดิ
ใช่ อุ้ย ไปไหนละ
โอ้ยโอ้ย
มันจะวาร์ปมาหาเขามันจะวาร์ปมาหาเขา
เธอเธอเธอ
เขาต้องห้ามอยู่นิ่ง นี่ไงมาแล้วเห็นไหม โอเคตาย
โอ้เขากำลังจะโชว์อะไร
โชว์อะไรอ่ะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันโอ้โอ้ โอ้
เธอ เธอล้อเลียนเฉยเลยอ่ะ
ไงเหมือนไหม <laughs>
กวนประสาทเหมือนกันนะเธอเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอ
อยากให้มังกรมาเห็นจังเลยฆ่าเธอทิ้งซะเลยขอสักสิบหกก้อนแล้วกัน ต้องใช้เยอะเนี่ยเผื่อไว้
ขู่จังเหรอ
สวยแล้ว เราช่วยกันด้วย <gasps> เกือบตาย
โอ้ยใครคู่ใครคู่
แป๊บนึง
เธอเราไปออกตู้กันก่อนปะไปออกไปออกประตูกันก่อนไหม
เดี๋ยวก็หายรอก่อนมันฆ่าหลายตัวไง เอ้าเผยมองหน้าเผยแล้วโอ้ยเกือบตายเผยไปมองหน้ามัน ไป ครบละรีบไปดีกว่าต่อไปก็ไปหาแท่งแบลสต่อนะครับต้องใช้อย่างแรงเลยนี่ถ้าเกิดว่าเราช้าเนี่ยเผลอๆออกไปอ่ะหมู่บ้านอาจจะเจ๊เล้งไปเล้งเจ๊
เจ๊ โอ้ยอร่อยเลยเนี่ยเล้ง
เจ๊ เจ๊เล้งอาจจะเจ๊งหมดก็ได้นะถ้าเราไปช้ากว่านี้
มีเสียงแบทอยู่เธอกระตุก ใจมันกระตุกมากๆฮาวาเลิฟลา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  love you แหลกอะ
ใช่ไหมเออมันแหลกๆว่ะ
ว้า เธอเขาตกแล้ววะ
เธอ
ทำยังไงอะ
แล้วทำไมเธอเดินไม่ดูเรา
เออเลยครับ
ของหายหมดเลยดิเงี้ย
หายดี
เธอเดินไม่ดูอ่ะเฮ้ย เพราะเขาเจอ spawn เอ็น พี ซี แล้ว มันเป็นอีกฟากหนึ่งอ่ะเราไม่ได้มาอันเนี้ย
มันมีอะไรอ่ะ
น่าจะ มันมีทางไปอีกแล้วก็เหมือนจะมี spawn ด้วยอาจจะเป็นเส้นทางที่เราไม่ได้มาครั้งที่แล้วอ่ะ
ฉินจ๊ะ อาฉินจ๊ะ
นี่ไงเจอแล้วแบทเธอแต่อาหารเขาหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟให้ไหม
มาได้ไหมอ่ะเขาต้องการอาหาร
ได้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  อาฉินจ๊ะ
เขาจะตายแล้วไม่
เธออย่าตายเธอมีของเยอะเธออย่าตายเธอมี
สวยแล้ว
emerald พกว่า พกมาทำไม emerald
เธอสวย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วเธอ
เธอหนีกลับบ้านก่อนเธอหนีมา
เขาเขากลับไม่ได้ เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แย่แล้ว ไม่น่าเลยอาหารมันหมดอ่ะ
เธอกลับมาก่อน เธอตายเหรอ
ยังยังยัง
เอาเป็นว่าเขาหลง
เฮ้ย อุ้ยเกือบโดนลาวาตาย
เธอกลับมาก่อนได้ไหมเขาหลง
เขาพยายามอยู่ แย่แล้ว เลือดเหลือสองหัวใจเธอ
ไม่มีอะไรกินเลยเหรอแตงโมหมดเหรอ
หมดเกลี้ยงไม่มีเลยแม้กระทั่งเนื้อซอมบี้ไม่มีอะไรที่กินได้เลยในตัว
เขาไม่รู้เธออยู่ไหนอ่ะ
เธอมาทางเดิมยังไงที่เป็นทางยาวๆแล้วเข้ามาที่เนเธอร์
เออเขาอยู่ป่าฟ้า
ถ้าออกมาจากประตูแล้วเลี้ยวขวามามันจะมีทางให้วิ่งมาอยู่อ่ะ คือมันแปลกอ่ะโลกมันแปลกมากตอนเนี้ย monster มัน ท่าทางมันแปลกๆไปหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนยิง ไงดีอ่ะเขาจะหนียังไงดีวะเธอ เขาแย่แล้วล่ะ
เอางี้เธอตายแล้วเธอจำพิกัดแล้วก็วิ่งไปเอา
ไม่ได้ เขาเจอทางออกแล้วแต่ว่าเขาต้องหาทางกลับบ้านก่อน โอ้โหแล้วหัวใจเหลือน้อยแบบเนี้ยมันช่างเสียวซ่านอะไรขนาดนี้เนี่ยเขาโผล่มาอีกฝั่งไงเพราะเมื่อกี้ต้องขุดรูหนีอ่ะไม่งั้นตายอ่ะตอนนี้โผล่มาโซนบน ต้องหาทางกลับก่อนไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าใจร้อนไปน่าจะไปเอาอาหารก่อน ลืมคิดไปอ่ะ
เธอจำพิกัดได้เปล่าเขาบอกให้
X ร้อยใช่ไหม Z เท่าไหร่
แป๊บนะ x ร้อย z สี่สิบสอง
โอ้โหยังไกลเลย
เฮ้ยลบหกสิบสามพูดผิด
โคตรไกลเลย
เหรอ
เขาอยู่เขาอยู่ Z หกร้อยสามสิบอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเธอพิกัดอะไรนะเขาไปหาเธอดีกว่า
X สามสิบ Z หกร้อยสามสิบอยู่เดียวก็มาลำบากเพราะเขาแบบชะล่าใจกันเมื่อกี้
เขากลับบ้านไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย
เธอตกลงเธอมาช่วยเขาหรือมาอะไรเนี่ย
เธอ เขาไม่มีที่ขุดแต่เธอเขารู้ละ เอ้ยมาตีมามาโจมตีเขา
กู้ภัย หน่วยกู้ภัยอุ้ย โอ้ยเธอเขาไม่รอดแน่เลย เขาไม่มีบล็อกเขาไม่มีที่ขุดเฮ้ยมีบล็อกอยู่ ไงดีเนี่ยอยู่ดีก็พาพาตัวเองมาลำบากเฉยเลยเฮ้ยเหมือนเขาจะเจอทางกลับแล้วนะเธอ
เดี๋ยวเขาไปหาแป๊บหนึ่ง ชินจ้ะ
เขาเจอ Nether ละ
ชินจ้ะ
ใช่ใช่ ชินจะอะไรวะเฮ้ยเจอทางกลับพอดีเลยเป๊ะเลย <gasps>
Come on
เขากลับบ้านได้แล้ว เฮ้ยทางไหน กลับบ้านได้แล้วเธอ
โอ้ย
เป็นไร หน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัย ช่วยตัวเองก่อนนะกู้ภัยนะเขาเห็นเม็ด อี เอ็กซ์ พี ตกข้างทางด้วย
นั่นค่ะของเขามั้ง
<laughs>
<laughs>
นั่นเขาเขาเขาบ้าง นี่แบบมารับเขาตรงทางนั่นได้ไหมประตูอ่ะ
เขาฮะ
ขอแค่อาหารอ่ะเธอออกมาจากประตูเดินข้ามสะพานมาใช่ไหมเลี้ยวขวามาข้างหน้าป่าเขียวแล้วเลี้ยวขวามาเธอจะเจอทางเข้าอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I don't want <laughs> เธอทำไมเธอตายบ่อยจังเลยอ่ะเธอทำอะไรอ่ะพิกลินไปโดนพิกลินยิงตายได้ไงอ่ะ
เออ เขาไม่มีของทอง มันขโมยดาบทองเขาไปว่ะ ไม่ยอมหน้าเงี้ย
<laughs> มาให้มาให้มากอบกู้ช่วยเขาผลสุดท้ายไปทะเลาะกับพิกลินอยู่สามสี่รอบแล้วน่ะผมถึงบ้านแล้วเนี่ย
ยินดีต้อนรับ
โอ้ยสองหัวใจ ไปเขาวับ เอ้ยลงไปทีนึงรอดแล้ว เอ้ยเกือบไม่รอด โอ้ สิ่งที่เขาต้องการกู้ภัยไปช่วยเขาที่นู่นไม่มีเลยสินะความหวังนี้
เธอกลับมายัง
โอ้ยเดินออกมาแล้วเนี่ยถึงบ้านแล้ว อันดับแรกขออาหารก่อนเลย จะช่วยเขาได้เยอะมากเลยอะ
ขอบคุณนะ
ปวดหัวเลย โหบ้านไม่อยากซ่อมแล้วอะ
อะไรกระตุก โกเซมัส
เรามีอยู่เท่าไหร่เนี่ยดูสิ มีทั้งหมดยี่สิบสี่ลูกใช้สิบสองใช่ไหม ก็เท่ากับเหลือสิบสองลูกผมว่าสิบสองลูกน่าจะพอในการปาอยู่ครับโอ้ยโอเคเอาไว้เดี๋ยว อี พี หน้าดีกว่าครับ อี พี นี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเจอเรื่องมาหนักหนาสาหัสมากใช่ไหมเธอ
ใช่แล้วล่ะ
บุกตะลุยมาเกือบตายหวังว่าจะมีคนไปช่วยสุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ช่วยครับ
อืมแย่มาก
กลับมาเอง แล้ว อี พี หน้าหวังว่าผมจะฆ่ามังกรดำแล้วลุงเสมียนจะรอดนะครับก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอมีอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิป
โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> นี่เราเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับบ๊ายบายทุกคนด้วยครับ
บ๊ายบาย